สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงผู้นี้จังแม่นมีแต่แนวมาให้เฮาได้หัวเราะเนาะพี่น้อง มีแต่แนวมาให้ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ได้หัวแต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่เซาจักเทื่อนะครับ ผู้ใดได้อยู่ใกล้ก็คือสิมีแต่ความสุขเนาะครับ มีแต่เสียงหัวเราะเนาะเด็กน้อยผู้นี้ ไปฟังกันครับพี่น้องว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นโซโล่กีตาร์เพลงอีหยังให้ฟังแม่น้อยเพิ่นจังหัวเราะบ่เซานะครับ พี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเครดิตภาพจากช่องพ่อกานต์ชัยลำเพลิน Official นำเด้อครับ พี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วอย่านั่งหัวผู้เดียวเด้อครับ เดี๋ยวเขาสิว่าเป็นบ้า
บักโดเสียงเงินบักโด โดมาโด
ลืมหูซิบนะ
เออเอาลุงสิบแต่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 
ลองเวอร์ชันดำดงเนาะ
เห็นโดมาแพ้นะนะ เห็นโดมาแพ้มาเทไม่เลยเทไม่เนาะ
ต้องการใจ
เดี๋ยว บอพอดีพอพอดีอยู่ไกลอุบลอยู่มื่อนี่ผมไปเนี่ย โอ้ย
ไม่เหยียบห้างบักโดวะ
เอาเอาอีกเอา
ขาวขาว
แต่งตัวมาแมน
คุณอ่ะดาดาลาโกไอ้ตัวมันแมน
ข่อยเมื่อย
โอ้ยน้ำตา
ห้ามโทษกันเด้
ว้าวว้าวสดกันเนาะ
โอ้ยโอ้ยชอบแม่มาเด้อมาเด้อ
ไปแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ใช่จะเอา
ไม่แล้วกลับไปมึงจะมาเลยนะ
บ่ขึ้นแล้วนะ
โอ้โหมาเห็นหนูนะนะหนูเห็นหนูนะเห็นหนูนะหนูเห็นหนูหนูหายทำไมยังไง ทำไมยังไง ทำไมยังไง ไม่เป็นไร
โอ้
เมยเมยเมย
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งทำไรแม่
เดี๋ยวมวนโพดหรือว่าจากไหนนี่มวนโพดได้เนี่ย
ใจมาแล้วมาแล้ว
ไปไปหากินข้าวไป
การกินข้าว
ไปก่อนกินก่อนกิน